สวัสดีค่ะ เทศบาลตำบลเขางูยินดีต้อนรับเทศบาลตำบลเมืองแกลง อำเภอเมืองแกลง จังหวัดระยอง สภาพทั่วไปของเทศบาลตำบลเขางู เทศบาลตำบลเขางูตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี มีพื้นที่ประมาณ แปด ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน แยกเป็นเพศชายจำนวน สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน เพศหญิงจำนวน สี่พันแปดร้อยแปด คน จำนวนหลังคาเรือนจำนวน สองพันหกร้อยสามสิบแปด ครัวเรือน ครอบคลุมพื้นที่หมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบสาม สิบสี่ ตำบลเกาะพลับพลา และหมู่ที่ ห้า หก ตำบลเจดีย์หักบางส่วน สถานที่สำคัญในเขตเทศบาลตำบลเขางู
อุทยานหินเขางูมีพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่ เดิมเป็นภูเขาที่มีการระเบิดหิน และได้ปิดตัวลง จากนั้นได้พัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดราชบุรี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ
ดีมค่ะ
พบกับพวกเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานหินเขางู ตำบลเกาะพะพาอำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่โดดเด่นของจังหวัดราชบุรีค่ะ และนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในจังหวัดราชบุรีมักจะไม่พลาดมาที่นี่ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่สะพานแขวนรอต้อนรับทุกท่านข้ามบึงน้ำกลางหุบเขา เชื่อมระหว่างทางเดินลอยน้ำที่นำท่านไปสู่ใจกลางหุบเขาที่มีวิวสวยงาม ชื่นชมกับธรรมชาติและเดินเล่นชมบรรยากาศ บึงน้ำ ทิวเขาและหน้าผา เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจและถ่ายภาพ บอกเลยว่าแค่มุมนี้ก็ได้รูปสวยๆมาอวดเพื่อนกันแล้วค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปั่นเรือเป็ดให้อาหารปลา อีกทั้งยังมีรถรางให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญหากท่านไปช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกดิน รับรองว่ากำลังฟินเลยค่ะ เข้าไปในด้านในอุทยานหินเขางูจะพบกับถ้ำจีน ถ้ำจาม ถ้ำฝาโถ และรอยพระพุทธบาทซึ่งตั้งอยู่บนยอดอุทยานหินเขางู และมีสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์คือถ้ำฤาษีเขางู ศาลเจ้าพ่อเขางู ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดที่จะมาสักการะค่ะ ภายในถ้ำมีพระพุทธรูปอันเก่าแก่ มีโบราณคดีที่น่าสนใจ มีพระพุทธรูปลายปูนปั้นที่สวยงาม พระหลายองค์แกะสลักบนฝาผนังถ้ำ ซึ่งมีความเป็นมาตั้งแต่ยุคทวารวดี อาณาจักรที่รุ่งเรืองในอดีต และอีกด้านหนึ่งมีการแกะสลักพระพุทธรูปปางลีลา ที่สูงเด่นเกือบจะรดยอดเขาให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชม เรามาอีกด้านหนึ่งของถ้ำมีจุดชมวิวลึกลับ เป็นอันซีนของจังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นผาหินแกรนิตมีสีขาวสลับเหลืองส้มไล่เรียงกัน เป็นสีที่สวยงามที่หาดูไม่ได้ในแถบนี้ ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวต่างค้นหา สถานที่แห่งนี้เป็นจุดถ่ายทำภาพยนตร์ฮอลลีวูดและภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง ทำให้มีผู้ชมตามรอยมาชมกันเยอะทีเดียวเลยค่ะ และอีกจุดไฮไลท์ที่ใกล้กัน เราไปยังบ่อจัมโบ้ ชมเทือกเขาที่สวยงาม และดื่มด่ำกับวิวของบ่อจัมโบ้ มาเปลี่ยนบรรยากาศและสัมผัสธรรมชาติที่ไม่ไกลจากกรุงเทพกันค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนได้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศภายในอุทยานหินเขางูกันแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่ร่มรื่นและดื่มด่ำกับธรรมชาติค่ะ วันนี้ดีมกับไมค์ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คณะผู้บริหาร นายสัญชัย ไวทกุล นายกเทศมนตรีตำบลเขางู นายอภิรักษ์ แตงนวล รองนายกเทศมนตรี นางวันวิไล ประสานนาม รองนายกเทศมนตรี นายบริรัตนา บุญลือพันภากร เลขานุการนายกเทศมนตรี นางภัควิภา อโนวรพันธ์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สภาเทศบาลตำบลเขางู นายชมนันท์ บรรดาศักดิ์ ประธานสภาเทศบาล นายณรงค์ อัศนสุวรรณ รองประธานสภาเทศบาล นายนฤเทศ ขุนวิจารณ์ สมาชิกสภาเทศบาล นายนคร โกมุต สมาชิกสภาเทศบาล นายประทีป ประเสริฐ สมาชิกสภาเทศบาล นายอนุสรณ์ ชมโลก สมาชิกสภาเทศบาล นายศิริพงษ์ กลิ่นกาหลง สมาชิกสภาเทศบาล นายศิริพงษ์ เมืองประเทศ สมาชิกสภาเทศบาล นายสงกรานต์ จักรพงษ์ สมาชิกสภาเทศบาล นางณัฐิชา อุ่นใจ สมาชิกสภาเทศบาล นางสุข ไมตรี สมาชิกสภาเทศบาล นางกัญญา รัตนจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ นายสมพงษ์ ลุนสอน รองปลัดเทศบาล รักษาการแทนปลัดเทศบาล นางพนิศิรี พิมพ์โชคภูวดล หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นายเชิดชัย ชัยมังคลาภรณ์ ผู้อำนวยการกองช่าง นางเสาวภา มหัตตมัค ผู้อำนวยการกองคลัง นายพูนทรัพย์ ลาวทอง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางสาวอนุสรา อาจหนองหว้า ผู้อำนวยการกองการศึกษา นายกำพล โสนาค ผู้อำนวยการสถานศึกษา จ่าสิบเอกชุมพล คมขำ เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน คำขวัญ อพปร เทศบาลตำบลเขางู เป็นสุขเถิดชาวประชา เราคืออาสา อพปร โล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ อพปร ดีเด่น ประกาศเกียรติคุณ เป็นอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนดีเด่น เข็มเชิดชูเกียรติ ด้านการอำนวยการเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สวัสดิการของประชาชน อาคารศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจำนวน หนึ่ง แห่ง อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน อาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รถยนต์ดับเพลิงจำนวน หนึ่ง คัน รถยนต์บรรทุกน้ำจำนวน สาม คัน รถกู้ชีพจำนวน หนึ่ง คัน รถตรวจการจำนวน สอง คัน เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวน สิบห้า คน นางณัฐนา ศรีขวัญ ประธานศูนย์ อพปร นางสาวสมบูรณ์ พวงสกุล รองประธานศูนย์ อพปร นายสมโภชน์ ดีชัยยะ เหรัญญิก นายสำเภา แย้มนัยนา กรรมการฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายสัมพันธ์ เอี่ยมกิจ กรรมการฝ่ายรักษาความสงบ นางสมใจ เกษณี กรรมการฝ่ายสงเคราะห์ นางรัตนา บรรดาศักดิ์ กรรมการฝ่ายปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัย อาคารศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลเขางู อพปร เทศบาลตำบลเขางู ประชุมประชาคมระดับจังหวัด ผลงาน อพปร เทศบาลตำบลเขางูด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอาชญากรรม และโรคโควิด สิบเก้า ด้านความเข้มแข็ง การพัฒนาศักยภาพ ด้านพัฒนาสัมพันธ์เครือข่าย ทสปช จังหวัดราชบุรี เศรษฐกิจพอเพียง ด้านสวัสดิการ การประชุมประจำเดือน การพัฒนาในกิจการ อพปร การรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่และวันสงกรานต์ ร่วมเฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า และรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่และวันสงกรานต์ การเข้าร่วมการฝึกอบรมเพื่อเตรียมความพร้อมต่างๆ ด้านสวัสดิการการลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วย ด้วยความรักและความห่วงใยจากงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลเขางู ขอขอบคุณค่ะ